อิ่มอะไร
แดกพี่แบงค์ข้างทาง
อ๋อ
พี่คนนี้กูยกล้อแดกมึงด้วย
อย่างขิงอ่ะ
โอ้ยเปียกหมด
พี่แบงค์เสียงอะไรเมื่อกี้
ฮะ
เนียนใช่ไหม
ฮะ
เนียนตดละ
ไม่ได้ตดนะ
เสียงแง่อะ
ไม่ต้องให้ฟังกูอ่ะ ไอ้ตัวกูจริงอ่ะ
คอยไม่ได้โทรคอยไม่ได้ตั้งใจ ไปไหนพี่ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ก็อยู่ในช่อง Geytty Sr นะคะ เนื่องจากว่าไม่ได้ทำคลิปมานานมาก วันนี้เรามีทริปจะไปพูลวิลล่าแถวน้ำพองเพราะผู้ชายเขาจะขี่มอเตอร์ไซค์กัน ส่วนแม่บ้านก็จะขี่รถยนต์ตามไปนะคะทุกคน ไม่มีอะไรมากจะให้ดูว่าแต่ละครั้งที่พี่ไปพูลวิลล่าพี่ทำอะไรบ้าง อันดับแรกนะคะ ทุกคนเราจะไปช้อปปิ้งกัน เป็นแม่บ้านอะเนาะเราก็ต้องไปซื้อกับข้าว
รถเราอยู่ไหนพี่
รถกูอยู่ไหน เดี๋ยวเราขี่รถสไลด์ไปซื้อกับข้าวกันเลยแล้วกัน
โอเค
แค่คันเดียวเท่านั้นเราสามารถขี่ได้ตอนนี้แต่ว่าแดดจ้าสู้เกิน
โอเค
โอเค เดี๋ยวเราไปซื้อกับข้าวกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน ค่ะทุกคนเรามาถึงที่พักของเราแล้วนะคะ ซึ่งเรามากันแค่สี่คนคือทีมแม่บ้านสามแล้วก็มีพลขับหนึ่งคนนะคะ แล้วมาจอดรถได้ปุ๊บหิวข้าวทันทีเหมือนนัดหมายกันมานะคะ ส่วนพวกผู้ชายจะขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาอีกทีหนึ่งฉะนั้นเราก็จะตำส้มตำกินรอก่อนเลยละกันนะคะทุกคนไปแค่ค่ะทุกคนตอนนี้ขอเวลากินข้าวก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะทำครัวชุดใหญ่รอพวกผู้ชายมาถึงก่อนตอนนี้ พักยกด้วยส้มตำนะจ๊ะโอ้มือสั่นมือสั่น หิวข้าวสู น้องอ้วนของพี่ พี่รักเหนื่อยไหมคะ
เหนื่อย
เหนื่อยไหมเอ้า พี่แบงค์
เฮ้ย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 
ทำไมไปอยู่ตรงนั้นน่ะ มาทำอะไร
เรียก เอาเพื่อนมึงไปเก็บด้วยนะ
โอ้ my god
ควายมันเป็นสัตว์รู้คุณนะกูจะบอกให้
มาเซฮายไปแล้วจู้
ไปละจ้า
พร้อมที่จะกินอาหารฝีมือเขาหรือยัง
พร้อม
เหนื่อยไหม
มือบาดด้วยเนี่ย
ทรงผมเป็นซูเปอร์ไซย่าเลย เป็นอะไรอ่ะ
ไปรูปรถมาแม่งร้อนลืมดู
<laughs>
เนี่ยยกล้อแดกกับฮาร์ดบีทด้วย
โอ้ สภาพพี่ฮาร์ด อิ่มอะไร
แดกพี่แบงค์ทั้งทาง
อ๋อ
ขี้คนนี้กูยกล้อแดกมึงด้วย
อย่างขิงอ่ะ
สัตว์ เดี๋ยวคนนี้ดูดูให้ดูด้วยเนี่ยยกล้อแดกมันเนี่ย เนี่ย เนี่ยให้ดูเลยเนี่ยเดี๋ยวดูนะดูนะ เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยจะยกแดกให้ด้วยเนี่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 ย
เอาไม่มีคนกอดกัน
เนี่ยกูยกนานกว่ากูชนะไอ้สัตว์ ฮะ กอดดิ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 กอดไหมดิกอดไหมดิกอดกอดไหม กอดไหมเร็ว หนึ่งสองสามดึกดึกดึก
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปทำกับข้าวกันเลยดีกว่า
ไอ้เหี้ยคนมึน ไปบ้านของพี่ไปประจำเด้อไปน้ำพี่บ่ละน้องไปน้ำพี่บ่ละน้องสิบ่ได้เศร้าหมองสิพาไปเที่ยวข้างนอกคนเดียวพาไปใส่ก็ได้ใจอ้ายนั่นลั่นอะไรถ่ายคลิปกูร้องเพลงอีกแล้ว อายคนอ่ะ ให้รู้แค่เราไม่ได้หรอ โอ้โห อยากโดนไหมเนี่ยอยากหลับสายสัตว์กูอยากหลับอ่ะ
เนี่ย มาบ้านพลูวิลล่ามาทำอะไร มากินเบียร์
มากินเหล้าด้วย เอากูเปล่า
เอาไหมพี่
อยากใส่คนดูอ่ะใครคอแข็งวะ อยากหลับแบบไม่ตื่นอ่ะมวยถูกคู่อ่ะพี่ เตะทีเดียวตายไอ้เหี้ยเนี่ยหนังหน้า ยกโชว์ด้วย เอ็มร้อย วิสกาวิสกี้ดำ ยกเถอะ
คนที่ลีลาเยอะเกิน
ไว้อย่านะ อย่านางจะบอกว่านางยังไม่ได้กินเลย
โอ้ยเตรียมโค้งหมด นี่นะไอ้เหี้ยฮาร์ดเนี่ยกูบอกเลยนะไอ้สัตว์เวลาชวนแดกเหล้านี่ทำเก่ง ล่าสุดอยู่เชียงใหม่ให้กูแดกคนเดียวหมดเหยือกเหี้ยทำฟอร์มผมซื้อนมให้ลูกพี่ก่อนนะยี่สิบนาทีพ่อมึงอ่ะสองชั่วโมงกูเมาเหมือนหมาไอ้เหี้ยกูยืนเนี่ยยืนไม่ตรงจากกูยืนอยู่คนเดียวอ่ะแม่งทั้งตำรวจทั้งกาดมายืนกูเต็มไปหมด อันนี้เขาเรียกโบกผ้าควายนะมึงลองชิมดูดิ เฮ้ย ครอบครัวเราอ่ะโนหนึ่งอยู่ละ ใจที่ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ รสชาติเหมือนอะไรครับผม
ลีน
<laughs>
ลีน
ขอลาว แล้ว Geytsiree ทำอะไรครับตอนนี้
กินน้ำผลไม้ค่ะ
ผลไม้
ได้เวลาพักของแม่บ้านแล้วค่ะทำหน้าที่เสร็จแล้วก็ต้องนั่งพักค่ะ ดื่มน้ำผลไม้แล้วไปนอนนะ
อืม
เอางี้
คะ
กูพาเล่นไพ่เอาป่ะ
แม่มึง
เริ่มมาหวยแล้ว ไพ่พังพินาศเอาป่ะ
ได้เลย
เปิดบอลเลยวันเนี้ย
ได้
พวกมึงไม่ต่อต้านเหรอ ชอบ
ได้หมดพกมาด้วย
การพนันอย่างเงี้ยชอบ
เอ้ยกูถือมา
ตังเอามาด้วย
มา
มีชิปด้วยเหรอ
ได้
แบบแลกชิปเข้าไปเล่นอย่างเงี้ยเหรอ
ได้
มีที่ปรุงที่ปูอย่างงี้มีไหม
มี
ใช่เหรอ มีแบบไพ่อย่างเงี้ย
เรามันเป็นบ่อนขนาดย่อม
ไฮลงไฮโลมีหมด
แม่บอก
ไพ่ตุ๋ยมีไหม ไอ้เหี้ยตัวจริงนี่หว่า ขอเชิญชาวคณะแถวแถวนี้นะครับใครที่ว่างก็เชิญ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาแค่เราก็ เอาแค่เราก็พอ
แค่เราอะ มึงพกตังมาถึงหมื่นหรือเปล่าวะ
จะเอากี่แสน
กูมีอยู่ประมาณยี่สิบล้านน่ะอยากเสียอ่ะ
ไม่เป็นไรพี่กูบัง
แต่กูเล่นมานี่ยังไม่เสียนะครับพี่ พูดเล่นพูดเล่น จริงๆบ้านหลังเนี้ยกูซื้อไปแล้ว
เท่าไหร่พี่
ยี่สิบ
ยี่สิบล้าน
ยี่สิบบาท ซื้อตั๋วเข้ามา
แล้ว
โอ้ยเปียกหมด
พี่แม่เสียงอะไรเมื่อกี้
ครับ
ฮะ
เนียนใช่ไหม
ฮะ
เนียนตดละ
ไม่ได้ตดนะ
เสียงแง่อะ
ไม่ไม่กูแขนกูตก
อ๋อแล้วไป
เฮ้ย มาดูเฮียอะไร
เอ้าดูพี่ไง
กูจะลงแบบท่านั่งสมาธิมึงเคยเห็นไหมทางทำจัง
โอเค สนุกเขาแหละ
ผมจะลงไปแบบ
แบบไหนพี่
แบบ
เอาแบบนี้แล้วกันพี่ บ๊ายบาย
โอ้
โอ๊ต
มาไอโยจะเป็ด
โอ๊ตมันจะฆ่าเป็ดเหรอโอ๊ต
ใช่พี่ผมจะฆ่าเป็ดวันนี้แหละผมจะสังหารเป็ด
ห้าร้อยนะโอ๊ต นักกีฬาหมายเลขหนึ่งสจนัมเบอร์วัน สจนัมเบอร์วันเตรียมตัวเข้าที่ ระวังไป มีคนเมาสอง อี เอ ครับ
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว กุญแจรถที่อะไร
เอาจะลอกเอาจะลอก
กุญแจรถที่อะไร ไอ้เหี้ยปลาไอ้สัตว์ โทรศัพท์บอกแล้ว
เออเออเออสมหน้าเออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยโทรศัพท์รุ่นนี้กันน้ำ
เหี้ยโดนหลอกกู
โทรศัพท์รุ่นนี้กันน้ำ
เอกูมีประกันอยู่
ประกันเขาไม่เคลมน้ำเข้าไอ้ไฟ
โอ้ชิบหาย
เฮ้ยถ่ายคลิปไอ้เหี้ย
ไหน
เพื่อมันตบกู มันตบกูอ่ะ มันตบกูจริงอ่ะ
คอยไม่ได้โทรคอยไม่ได้ตั้งใจ ขับรถดีๆนะ
ครับ
ไปเจอกันที่บ้าน
เฮ้ยไหนบอกเจอกันที่ร้านขนมจีน
อ๋อไปกินข้าวก่อนโอเค ได้ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราให้มอไซค์ออกก่อนเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านอาหารก็
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
มาแล้วก็ทริปพูลวิลล่าของเราก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคนก็สนุกสนานกันกินข้าวกินอิ่มเมาเละเทะกันมากเลยเมื่อคืนก็เดี๋ยวเรากลับบ้านกันสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้ว
บ๊ายบาย